สวัสดีค่ะวันนี้หนูจะมาวาดต้นไม้นะคะ
รากของต้นไม้นะคะ
ได้ของต้นไม้นะคะ
วันนี้จะวาดรูปต้นอะไรดอกทานตะวันใช่ไหมคะ
แล้วเขาจะวาดได้ค่ะ
โอเคค่ะแล้วก็วาดต้นหูเสือด้วยหนูจะเอาสีไหนดีคะ
สีแดง
เอาสีแดงหยิบสีแดง
สี
อ่ะเริ่มวาดได้เลยค่ะ
ว่า เอาไม่ นี่มันทับกันน่ะ
ไม่เป็นไรค่ะสวยแล้วค่ะสวยแล้วค่ะ
มันทับ กัน เดี๋ยวหนูลบกัน
ลบเบาๆนะคะ
เริ่ม เบา เอา
มีรากด้วยรากวาดต้นขึ้นไปค่ะ อ่ะในราก รากฝอยด้วยค่ะรากเล็กๆรากฝอยเล็ก
แล้วฝอยเล็กไหน
ๆนี่ค่ะนี่เขาเรียกว่ารากฝอย
แล้วฝอยเล็กตรงไหน
แตกออกไปเรื่อยๆลูกแตกออกไปเป็นเล็กๆแขนงแขนงออกไป เล็กๆออกไป แตกออกไปมีหลายเส้นแตกออกไป แตกออกไปได้เลยค่ะ
แจกกลับไป อันนี้ทำอยู่แบบไหนอีก
เอาใบไม้ด้วยค่ะมีใบด้วยค่ะดอกทานตะวันมีใบไม้ด้วย
ใบไม้ตรงไหน
นี่ไงคะใบไม้ ใบไม้เหมือนของคุณแม่เนี่ยใบไม้อ่ะใส่ใบตรงนี้ลูก
ใบไม้
ใบไม้
เล็กตรงที่
ใบไม้ ใบไม้เอาใบไม้อีกข้างหนึ่งด้วยค่ะใบไม้อีกข้างหนึ่ง
เอาใบไม้อยู่ไหน
ใบไม้อีกข้างหนึ่งนะคะ ลากไปเลยค่ะ วนกลมวงกลมก็ได้ค่ะ
อย่างนั้นใช่ไหม
สวยแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิ หนู
จะว่าต้นเสือนะคะ
โอเคค่ะต้นเสืออ่ะต้นเสือนะคะ
สวัสดี
ต้นเสืออ่ะวาดต้นเสือให้ดูหน่อยค่ะ
อาจารย์เสืออย่างนี้เลย
วาดขึ้นไปเลยค่ะ วาดขึ้นไปเลยต้นเสือ
ต้นเสือ ต้นเสือเป็น อยากรู้ว่าบ้าน ดูสิคะแม่
จ้า สวยแล้วค่ะลูกสวยเอาวาดต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะหนูไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ